พวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีนส่วนใหญ่จะพบกับปรากฏการณ์ใหญ่เรื่องเงินเงินทองทองที่ถูกราหูค้นทรัพย์ตั้งแต่ปลายมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลา สิบแปด เดือนแล้วสำราย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อด้วยอาการปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาวาวุ่นทั้งด้านดีด้านร้ายทางการเงินอีกต่อไปนี้ตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป อาการราหูค้นทรัพย์จะจางไปส่วนปรากฏการณ์ใหม่ที่จะมาแทนที่คือราหูจับลัคนา ดังนั้นอย่าหลงคารมไปรับภาระแทนคนอื่นเพราะมีโอกาสถูกหลอกใช้ร้ายแรงที่สุดอาจถึงตายได้ตามนิทานโหรเล่าเรื่องนกบินพานายพรานที่หลงป่าออกจากป่าเมื่อออกมาได้แล้วนายพรานฆ่านกแล้วปิ้งกิน ตามโฉลกราหูจรปะทะลักระมัดมักอริรอนอย่าพลั้งเล่คนวอนกิจรับธุรพานจองคุณจะคืนโทษทุรยศประหนึ่งพรานบินบอกทุรสถานก็ประทุษทะเบียนบี อีกทั้งต้องระวังตกจากตำแหน่งเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนไฟเผาแต่มียกเว้นส่วนน้อยที่จะได้ตำแหน่งหากพระราหูจรเป็นเดชสีมนตรีทับลัคนาตามโฉลก ราหูจรต้องลักแม้นสูงศักดิ์สุราลัยจะจากยศไกรลำบากใจไฟเผาผลาญ ที่ตกจากตำแหน่งทำให้เดือดเนื้อร้อนใจเหมือนไฟเผาเช่นได้ตำแหน่งเมียหลวงมาแทนที่เมียเดียว หรือมีคนมาเสียบเก้าอี้แทนต้องย้ายงานหรือได้ตำแหน่งที่ไม่อยากได้ ในทางดีเช่นอยู่ด้วยกันมานานแล้วได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนจากแฟนได้เป็นเมีย ให้ระวังรายจ่ายเพิ่มพระราหูเป็นตัวแทนภพวินาศหนึ่งในความหมายคือเรื่องค่าใช้จ่ายเช่นสมัครโปรแกรมที่มีแต่เรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มจนต้องหยุดหลังจากเสียเงินไปมากแล้วหรือใช้หนี้แทนเพื่อนแล้วถูกเพื่อนเบี้ยวและระวังถูกทรยศหักหลังเนรเทศ ด้านดีคือความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาวาวุ่นทั้งด้านดีด้านร้ายทางการเงินที่เป็นมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจางไป ด้วยหนึ่งในตรีเทพคือพระราหูจรย้ายราศีจากเมษมามีนในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป คงเหลือแต่การสั่นสะเทือนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเงินอันเป็นผลจากการกระทำหรือหาของพวกท่านเอง จากงานที่คาดว่าจะออกมาดีมากกว่าร้ายเพราะพฤหัสบดีจรหนึ่งในตรีเทพเป็นราชาโชค ฉะนั้น เหนื่อยหรือทุกข์แค่ไหนก็ขอให้สู้เต็มที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่างานใหญ่ระดับราชาโชคจะเข้ามา อันจะนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะใหญ่มากน้อยแค่ไหน ขึ้นกับระดับวาสนาของแต่ละท่าน สรุปคือ ลัคนาราศีมีน ตกจากตำแหน่งหรือถูกหลอกใช้ แถมทุกข์แล้วได้เงิน ก็ยังดี ลองฟังโหรฟองสนานจามรจันทร์ทำนายค่ะ
ทวนเข็มนาฬิกามาที่ลัคนาสถิตราศีที่สอง คือลัคนาสถิตราศีมีน ตอนนี้แหละพวกท่านน่ะส่วนใหญ่นี่โอ้โหสิบแปดเดือนที่ผ่านมามันเริ่มตั้งแต่ปลายมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยพระราหูจรเดินในราศีเมษพบกระดุมพระ ราหูค้นทรัพย์ เรียงหน้ามหาป้าฟองเต็มสมุดเลย แทรกซ้ำต่อด้วยอาการปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งดีร้ายทางการเงินตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาเพราะว่าตรีเทพสามดวงถล่มกันที่ราศีเมษพบกระดุมพระของพวกท่านไงอู้ยเก่งมาก พากันเอาตัวรอดมาถึงวันนี้ ลัคนาสถิตราศีมีนน่ะเก่งมากเลยอ่ะเออเออพอๆกับกลุ่มนั่นแหละ <laughs> ไอ้แต่กลุ่มกลุ่มเขาเขาสิบแปดเดือนที่ผ่านมาเขาได้เกณฑ์ดี ต่อไปนี้ตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป อาการราหูค้นทรัพย์จะจางไปบ๊ายบาย ป้าฟองไม่อยู่แล้วให้ระวังตัวว่าท่านที่ลัคนาราศีมีนนับจาก สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปอีก สิบแปด ปี ราหูจะมาค้นทรัพย์พวกท่านอีกรอบ ตอนนี้ก็จากไปก่อน ปรากฏการณ์ใหม่ที่จะมาแทนที่คือราหูจรทับลัคนา ไม่เป็นไรนะคะราหูจรทับลัคนาไม่ถือเป็นเรื่องดวงแตก อะไรที่เกิดขึ้นจะร้ายแรงน้อยกว่า สิบแปด เดือนที่ผ่านมาแต่ ครูโหร อุตรพัฒน์ ท่านบอกว่าพระราหูเนี่ยมันเป็นเจ้าของการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ใช่การปฏิวัตินะคะถ้าปฏิวัติใหญ่นะมันมฤตยูเปลี่ยนแปลงไปคือราหูท่านบอกแล้วมันก็จริงด้วย นะเออเพราะฉะนั้นสิบแปดเดือนต่อไปนี้พระราหูจรจะทับลัคนาของพวกท่านผล เอ็น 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 คือ สองจุดหนึ่ง ย้ำอย่าหลงคารม ไปรับภาระแทนคนอื่นเป็นอันขาด เพราะมีโอกาสถูกหลอกใช้ ร้ายแรงที่สุดถึงตายได้ ตามนิทานโหน นกบินพานายพรานที่หลงป่าออกจากป่าเมื่อออกมาได้แล้วนายพรานฆ่านกปิ้งกิน ตามโฉลกบอกไว้เลยจากทีปณีราหูจรปะทะลัก ระมัดมักอริรอนเออ อย่าพลั้งเล่คนวอนกิจรับธุระพานพานแปลว่าภาระอย่าไปรับกิจธุระของคนอื่นมาเป็นภาระ จองคุณจะคืนโทษ ทำคุณจะได้โทษเออแปลให้อะบางคนไม่รู้เรื่องอะไม่อ่านภาษาไทยอ่านแต่ภาษาอังกฤษเออมาสอนภาษาอังกฤษป้าฟองบ้างทุรยอดประหนึ่งพรานมันจะเกิดเรื่องใหญ่เลยเหมือนพรานบินบอกทุลสถานก็ประทุษทะเบียนบี นกบินบอก ทางออกได้แล้วจับนกฆ่ากิน ที่เคยเห็นมาถูกลูกน้องหลอกใช้ยังมี เอ่อถึงขนาดมาเล่าว่าต้องถาม ลูกน้องว่าพวกคุณหลอกใช้เราหรือเปล่าเออขนาดนั้นน่ะหรือให้ทำงานเพิ่มแต่ไม่เพิ่มเงินเดือนหรือตำแหน่งทำไปทำไปทำไปเออหรือไปช่วยงานการเมืองแล้วถูกเท อ่านี่นี่การเมืองเนี่ยไว้ใจใครไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่มีใครสำเร็จอรหันต์มาเล่นการเมืองสักคนพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้สำเร็จอรหันต์แต่ท่านเป็นเกียรติศักดิ์ทหารเสือ แล้วป้าฟองนี่ก็ กำลังตกภูมิจันทร์ เนี่ยเนี่ย เนี่ยก็บอกทุกรายการเลยว่าเสียดายท่านมากอกหักเพราะรักพลเอกประยุทธ์ นานๆเราจะได้นายกแบบนี้สักทีทนมือทนเท้าดีบนก็กดล่างก็บดกดซ้ายก็ขวาซ้ายก็กดขวาก็กดนะเอออดทนสุภาพบุรุษจปร สุภาพบุรุษ แล้วก็ยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งไม่เอาเปรียบคนอื่นนะคะป้าฟองไม่อยากเขียนถึงเดี๋ยวคนจะว่ามีคนแนะนำให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ท่านพูดคำว่ามันไม่เป็นสุภาพบุรุษนี่ครับท่านพูดอย่างนั้นเลยนะในช่วงของการเลือกตั้งอ่ะ สองจุดสอง ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีนราหูทับลัคน์นะคะ ระวังตกจากตำแหน่งเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนไฟเผาแต่มียกเว้นส่วนน้อยที่อาจจะได้ตำแหน่ง ถ้าหากพระราหูจรเป็นเดชศรีมนตรีทับลัคนา แต่ว่าปกติแล้ว มักจะตกจากตำแหน่ง หรือไม่ก็ได้ตำแหน่งตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมก็ต้องทิ้งตำแหน่งเก่าถ้าโชคดีไปอะนะเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะตามโฉลก ราหูจรต้องลักแม้นสูงศักดิ์สุราลัยจะจากยศสไกลลำบากใจไฟเผาผลาญขนาดนั้นเลยล่ะ เช่น ได้ตำแหน่งเมียหลวงเพิ่มมาแทนเป็นเมียเดียว หรืออยู่ด้วยกันมานาน แต่งกลับได้แต่งงานเอ่อได้แต่งงานนะชวนไปจดทะเบียนชวนแต่งงาน จดทะเบียนเปลี่ยนจากแฟนได้เป็นเมียก็มี หรือมีคนมาเสียบเก้าอี้แทนต้องย้ายงานหรือได้ตำแหน่งไม่อยากได้แต่ถ้าด้านดีบางคนมาเล่าให้ฟังป้า โชคดีมากราหูเป็นมนตรีจรทับลัคน์ ผลระยะทดลองงานได้บรรจุหนูมีอนาคตแล้วผมมีอนาคตแล้วอุ้ยป้าดีใจมากลูกป้าเคยตกงานมีเงินในกระเป๋าห้าสิบบาทโอ้ยข้าพเจ้าจะเอาตัวรอดยังไงเนี่ยรู้ว่าความเจ็บตกงานมันเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆถ้าสมัยนี้ป้าก็จะไปขี่ขับมอเตอร์ไซค์ เป็น คนส่งอาหาร ส่ง เขาเรียกเป็นอะไรนะไลน์แมนเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะแต่ป้าก็คงจะปั่นจักรยานเอาไปขอรับจ้างเขา สองจุดสาม ระวังรายจ่ายเพิ่มนะคะ เพราะว่าท่านที่ลัคนามีนอ่ะพระราหูเป็นตัวแทนภพวินาศอ่ะหนึ่งในความหมายคือค่าใช้จ่าย เช่นสมัครโปรแกรมที่มีแต่เรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มจนต้องหยุด หลังจากเสียเงินไปมากแล้วหรือใช้หนี้แทนเพื่อนแล้วถูกเบี้ยวแล้วก็โปรดระวังการทรยศหักหลังเอ่อต้องเพิ่มค่ะ เอ่อทรยศหักหลังเนรเทศเพราะว่าภพวินาศนี้ไว้ใจไม่ได้ มันหมายถึงทรยศหักหลัง หรือเนรเทศบางคนถูกเนรเทศถูกย้ายไปในที่ไกลๆ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเพิ่มให้นะคะอ่า สองจุดสาม สองจุดสี่ ด้านดีคือความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งดีและร้ายทางด้านการเงินที่เป็นมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจางไป ด้วยหนึ่งในตรีเทพคือพระราหูจรย้ายราศีจึงตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป คงเหลือแต่การสั่นสะเทือน เปลี่ยนแปลงใหญ่ทางการเงินอันเป็นผลจากการกระทำการหาของพวกท่านเองจากงานที่คาดว่าจะออกมาดีมากกว่าร้ายและจำนวนน่าจะมากตามระดับวาสนาด้วยเพราะอะไรเพราะพฤหัสที่หนึ่งในตรีเทพที่อยู่ราศีเมษเนี่ยราชาโชค แล้วก็เป็นเกษตรภพที่สิบของพวกท่านเทวดาก็กีดพวกท่านกันพวกท่านจากงานจากความรุ่งโรจน์ไม่ได้นะรวมทั้งเงินแล้วเสาร์ที่ส่งกระแสไปอ่ะถึงแม้จะอยู่ในภพวินาศแต่พระเสาร์มาจากภพลาภะของพวกท่านนะคะฉะนั้นเหนื่อยทุกข์แค่ไหนเพราะว่าพระเสาร์สิบสองเหนื่อยอยู่แล้วสู้กันให้เต็มที่ แต่คาดว่างานใหญ่ระดับราชาโชคตามระดับวาสนาไม่ใช่เอ่อทำงานอย่างป้าฟองแล้วจะเอางานระดับคุณธนินท์เจียรวนนท์ <laughs> กำลังสร้างรถไฟ สามสนามบิน <laughs> ฟองสนาน ที่ดินสักกระแปะหนึ่งยังไม่หายาก <laughs> เงินจะทำบ้านยังหาไม่ได้เลย <laughs> มันต้องตามระดับวาสนาจะเอา ฟองสนานจะเอางานระดับ คุณอะไรล่ะเออมหาเศรษฐีอ่ะเออคุณเจริญสิริวัฒนภักดีเหรอเป็นไปไม่ได้ซื้อเบียร์ท่านกินดีแล้ว <laughs> เออแล้วก็งานนี้จะเข้ามาถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยทีเดียวล่ะ อันจะมานำมารายได้ซึ่งเพิ่มขึ้นแต่ไม่ใช่จะเป็นทุกคนนะคะแต่ละดวงอ่ะ เออแต่ก็มีแนวโน้มออกมาดีสรุปคือ หากท่านลัคนาสถิตราศีมีนตกจากตำแหน่งหรือถูกหลอกใช้แถมทุกข์แล้วได้เงินยังดีเช่นที่เห็นมาตกจากตำแหน่งเพราะถูกแกล้งแต่กลับหาเงินได้เพิ่มหลายทางหลายงานป้าเคยโดนแบบนี้แหละโดนย้ายงานไปหนองบัวลำพูแต่ป้าหาเงินจากอะไรก็ไม่รู้อย่าบอกเทรดหุ้นไม่ใช่เทรดหุ้นหรอก หาเงินจากหุ้นหาเงินจากอะไรก็ไม่รู้ได้เยอะแยะเลยอีกหลายทางป้าเขียนบทความป้าได้ที่ดินที่หนองบัวลำพูแปลงหนึ่งอ่ะขายก็ได้เงินเพราะฉะนั้นเรื่อง จำไว้เราต้องหาโอกาสทำมัน อย่ากลัวมันเข้าใจไหมท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีนสามสิบเมษายนหกเจ็ดเป็นต้นไปยิ่งพฤหัสจะอวยโชคให้อีกบุญเก่าจะมาแรงแต่ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะเอาสิบแปดเดือนนี้ก็แล้วกันตกจากตำแหน่งห้ามบ่นให้รีบหาเงิน